ชวนทำวุ้นฝอยทองกันค่ะ ก่อนอื่นทำวุ้นน้ำใสนะคะ แช่ผงวุ้นในน้ำไว้ก่อน 15 นาทีค่ะ เติมน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ นำวุ้นขึ้นตั้งไฟนะคะ เคี่ยวจนวุ้นเดือด เช็คว่าไม่มีผงวุ้นติดที่ทัพพีแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เมื่อวุ้นเดือดขึ้นอีกครั้งก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ต้มวุ้นกะทิต่อเลยค่ะ วิธีการเหมือนกันเลยนะคะ แช่ผงวุ้นก่อน ครบเวลาใส่น้ำมะพร้าวลงไป นำขึ้นตั้งไฟให้เดือดค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลเกลือและกะทิตามลงไปค่ะ นำมาใส่พิมพ์กันค่ะ เทรองหน้าด้วยวุ้นน้ำใสก่อนประมาณ 1 ช้อนค่ะ จากนั้นใส่ฝอยทองที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ ใส่วุ้นน้ำใสปิดให้ท่วมฝอยทองอีกหนึ่งครั้งค่ะ รอเขาตึงๆตัวใส่วุ้นกะทิปิดท้ายค่ะ วุ้นกะทิสูตรนี้จะออกเค็มหน่อยนะคะ เพราะตูนตั้งใจให้ไปตัดกับความหวานของตัวฝอยทองค่ะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ตูนอาจจะเทชั้นกะทิน้อยไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆอาจจะเทให้หนากว่าตูนนิดนึงก็ได้ค่ะ แบบนี้ตูนเอามาลองเทใส่ถาดดูค่ะ ก็จะกลายเป็นวุ้นฝอยทองถาดเล็ก ลองทำกันดูนะ แล้วแวะมาส่งการบ้านบ้างนะคะ